สวัสดีค่ะอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันชื่อนางสาวบุษกรศิริอภัย รหัส หกหกศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหกเก้าหกหนึ่ง ค่ะ ดิฉันจะมาสรุปเนื้อหาบทที่หนึ่งและบทที่สอง โดยจะเริ่มจากบทที่หนึ่ง บทที่หนึ่งเรื่องของวิเศษ แอมทิก Model การนำของวิเศษ แอมทิก Model ซึ่งมาจาก อาร์ เอ็ม เอ Teacher รูปแบบการจัดการความรู้ด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านเว็บบล็อก มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ได้อย่างสร้างสรรค์ ตอนตะลุยด่านมหัศจรรย์ค่ะ ทบทวนความเป็นมาของวิเศษก่อน ตะลุยด่านมหัศจรรย์ จุดเริ่มต้นของรูปแบบ เอ็ม ที Model นั้นมาจากการสังเคราะห์องค์ความรู้และงานวิจัยเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมความรู้ของนักวิชาการทั้งภายในและต่างประเทศ เพื่อนำมาส่งเสริมคุณลักษณะใฝ่เรียนรู้ การเพิ่มแรงจูงใจในการเรียนรู้ การสร้างความรู้สึกให้มั่นใจในตนเอง ความรู้สึกตนเองด้านบวก การส่งเสริมปฏิพันธ์กับเพื่อนใหม่ๆ การเปิดใจในเนื้อหาวิชาที่เรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นความรู้สึกมากกว่าการเรียนรู้ที่เน้นความรู้แบบท่องจำ แต่มุ่งเน้นการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ การคิดเชิงวิเคราะห์ การคิดเชิงสังเคราะห์ ความสามารถในการเขียนเชิงสังเคราะห์ ความสามารถในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะหน้าเป็นต้นค่ะ ทบทวนคุณค่าและความสำคัญของของวิเศษ ปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดี เมื่อความสัมพันธ์ดีย่อมแทนที่ที่จะรู้สึกไม่คุ้นเคย ทำให้ผู้เรียนได้เข้าชั้นเรียนและมีส่วนร่วมในชั้นเรียน รวมถึงการทำกิจกรรมกลุ่มนอกชั้นเรียน และกิจกรรมบนเว็บบล็อก ในบรรยากาศที่เป็นมิตรที่ส่งเสริมการเรียนรู้ และทำให้ผู้เรียนอยากที่จะมาเรียนรู้ต่อเนื่อง เสมือนเป็นบ้านหลังที่สองที่อบอุ่นและปลอดภัย ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ตามที่สมาโลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ได้กล่าวไว้ว่า คือความต้องการความมั่นคง ปลอดภัย เมื่อผู้เรียนรู้สึกได้คุ้นเคย หรือว่ารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของผู้เพื่อนร่วมชั้นเรียน รู้สึกอยากเรียนรู้ ย่อมทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังคุ้นเคยทั้งในชั้นเรียน หรือออนไลน์ บนเว็บบล็อกหรือนอกชั้นเรียน ช่วยให้ผู้เรียนได้เป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้น กล้าที่จะมีกล้าที่จะแสดงออก และก็แสดงความคิดเห็น สะท้อนความรู้ สะท้อนความรู้สึก หรือบอกเล่าประสบการณ์ที่ผ่านกิจกรรมในชั้นเรียน โดยเว็บบล็อกและกิจกรรมนอกชั้นเรียน ออนไลน์นั่นเองค่ะ กิจกรรมที่สมาชิกได้ร่วมสะท้อนความคิด สะท้อนความรู้ สะท้อนความรู้สึก หรือสะท้อนประสบการณ์นั้น มีทั้งที่เป็นความรู้ที่ฝังลึกภายในตัวบุคคล และความรู้ภายนอกตัวบุคคล ยิ่งเขาสะท้อนองค์ความรู้ทั้งสองแบบมากเพียงใด เขายิ่งเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น อย่างลึกซึ้ง เป็นการเรียนรู้ที่คงทน แล้วก็เกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีความหมายค่ะ เมื่อสมาชิกได้เป็นทั้งผู้ร่วมสะท้อนและผู้ร่วมฟัง สิ่งที่เพื่อนสมาชิกได้สะท้อน ความคิดความรู้ความรู้สึกหรือประสบการณ์ทั้งในชั้นเรียน หรือว่านอกชั้นเรียน หรือและบนเว็บบล็อก ในลักษณะของการแลกเปลี่ยนความรู้ทำให้สมาชิกทุกคนได้เรียนรู้ประเด็นเดียวกัน หรือเรื่องเดียวกันในมุมมองที่แตกต่างและหลากหลาย ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่กว้างขวางและลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ การที่สมาชิกได้เป็นผู้ที่แบ่งปันความรู้ ความคิด ความรู้สึก หรือประสบการณ์ต่างๆ ช่วยทำให้การเกิดความรู้สึกที่มั่นใจในการแสดงออกทางความคิดมากยิ่งขึ้น อีกทั้งการที่สมาชิกได้ร่วมแบ่งปันความรู้ที่ฝังลึกภายในตัวบุคคล และความรู้ภายนอกตัวบุคคล ให้เพื่อนสมาชิกได้เรียนรู้ร่วมกัน ก่อให้เกิดความรู้สึกและความภาคภูมิใจในตนเองในทางสร้างสรรค์ เกิดความรู้สึกว่าเป็นสมาชิกคนหนึ่งที่มีความรู้ มีความสามารถ เป็นการเติมเต็มตัวตน และการแบ่งปันองค์ความรู้ที่มีโดยไม่หวงแหน เป็นการเติมเต็มความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ สมาชิกรู้สึกดีกับตนเองมากเพียงใด เขาก็ยิ่งมีพลังในใจการเรียนรู้มากเท่านั้น ซึ่งเป็นแรงจูงใจภายในหรือเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดของบุคคลค่ะ เมื่อสมาชิกมีพลังขับเคลื่อนภายในที่ยิ่งใหญ่ อยากที่จะเรียนรู้ อยากที่จะพัฒนาตนเอง ดังนั้นเขายิ่งจะพัฒนาตนเองด้วยการมีส่วนร่วมในการสะท้อนความคิด ความรู้ ความรู้สึก และประสบการณ์ ทั้งในชั้นเรียน บนเว็บบล็อก และนอกชั้นเรียนมากยิ่งขึ้น อีกทั้งเมื่อเขาได้เห็นการพัฒนาการของตนเอง โดยการเปรียบเทียบความสามารถของตนเอง โดยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย การเรียนรู้เขาได้เป็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าภาคภูมิใจในอย่างยิ่ง นั่นก็คือกระบวนการคิดจากเดิมที่ยังเคยชินกับการเรียนรู้แบบเน้นความจำและก็ความเข้าใจ การเขียนหรือการพูดสะท้อนในลักษณะความรู้ความเข้าใจได้พัฒนาเป็นความคิด การพูดหรือการเขียนเชิงสังเคราะห์แบบลึกซึ้งและคมคาย นอกจากสมาชิกได้ฝึกกระบวนการคิดขั้นสูงหรือการคิดสังขั้นสังเคราะห์ เขาจะยังมีความมั่นใจในการกล้าแสดงออกและเป็นตัวของตัวเอง เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความเป็นมิตรและก็ช่วยเหลือ มีน้ำใจ มีไหวพริบปฏิญาณ สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ฉับไว ให้เหตุให้ผลได้เข้าใจง่ายอีกมากมาย ซึ่งเป็นคุณลักษณะที่สำคัญของความเป็นครูและวิชาชีพครู กล่าวโดยสรุปคือ อิมทิก โมเดล เป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมคุณลักษณะใฝ่เรียนรู้ ส่งเสริมการรับรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น การสร้างสัมพันธภาพที่ดี การสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียน เน้นการให้ความรู้สึกนำความรู้ ให้ความสำคัญกับการใช้แรงจูงใจภายในมากกว่าแรงจูงใจภายนอก หรือเน้นการสร้างแรงบันดาลใจขับเคลื่อนการเรียนรู้ด้วยภาพและความสามารถที่แท้จริงของตัวบุคคล เอ็ม ที Model ประกอบด้วย หก องค์ประกอบได้แก่ เทคโนโลยี ความรู้เพื่อการจัดการความรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ ผู้สอน ผู้เรียน การประเมิน คุณลักษณะใฝ่เรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ด้วย อิมทิก Model หก ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ การเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเรียนรู้ ผู้สอนชี้แจงความสำคัญของกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้สอนแนะนำให้ใช้งานเว็บไซต์และการปฏิสัมพันธ์ออนไลน์ โดยการเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มเรียนเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากในการสร้างความพร้อมให้กับผู้เรียน โดยการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้เชิงบวก สร้างความคุ้นเคยผ่านกิจกรรม ละลายพฤติกรรมเพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้สึกผ่อนคลาย เปิดใจให้กับเนื้อหาที่เรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ตื่นตัว ตื่นเต้นแล้วก็ติดตามได้มากเพียงใด ก็จะช่วยให้ส่งเสริมการเรียนรู้ในช่วงไปได้เป็นอย่างดี และดีต่อเนื่องไปตลอดการเรียนรู้ค่ะ โดยขั้นตอนที่สอง การสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ ผู้สอนและผู้เรียนร่วมอภิปรายคุณค่าและความสำคัญของวิชา ที่มีต่อผู้เรียน ประเด็นเนื้อหาหรือสอดคล้องกับเนื้อหารายวิชาที่รายวิชาและปฏิสัมพันธ์ออนไลน์ โดยการสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้เห็นคุณค่าและความสำคัญของบทเรียน ให้บทเรียนนั้นได้เข้าไปในใจของผู้เรียน ให้บทเรียนสัมผัสใจของผู้เรียน เช่น การเล่าเรื่องของบุคคลตัวอย่างเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ หรือการใช้นิทาน เพลง ภาพแอนิเมชัน การแสดง หรือแม้แต่การตั้งคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจ และเชื่อมโยงกับบทเรียนอย่างลึกซึ้ง และอีกมากมาย ล้วนช่วยให้บทเรียนเข้ามาอยู่ในใจของผู้เรียนได้อย่างธรรมชาติ เป็นการสร้างสัมผัสใจของผู้เรียนแทรกซึมเข้ามาสู่ใจโดยไม่รู้ตัว กระหายใคร่รู้ อยากที่จะเรียนรู้ อยากที่จะพัฒนาตนเอง ขั้นตอนที่สาม ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์เดิม ผู้สอนและผู้เรียนอภิปรายเนื้อหาในรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์เดิมและปฏิสัมพันธ์ออนไลน์ โดยการสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้ร่วมแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการถ่ายทอดประสบการณ์เดิม จะทำให้ผู้เรียนได้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของบทเรียน เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของบทเรียนที่ให้เกิดความคิดความรู้ความรู้สึกหรือประสบการณ์เดิมในอดีต ซึ่งอาจจะเป็นด้านบวกหรือว่าด้านลบ ล้วนมีคุณค่าแล้วก็ความหมายที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้ความเข้าใจแล้วก็ความเห็นอกเห็นใจกันแบบลึกซึ้ง ไม่ใช่การรู้จักกันแบบผิวเผินและการแบ่งปันความคิดความรู้ความรู้สึกหรือประสบการณ์ในด้านบวกหรือด้านลบที่มีต่อเรื่องเรื่องเรื่องเดียวกัน สิ่งที่ผู้เรียนสะท้อนออกมานั้นล้วนจะมีความเฉพาะแม้ผู้เรียนจะไม่มีประสบการณ์ เช่น เพื่อน การได้ฟังประสบการณ์เดิมของเพื่อนร่วมชั้นเรียน ช่วยให้ผู้เรียนได้เกิดความเข้าใจในบริบทนี้แตกต่างและได้ร่วมเรียนรู้ในประสบการณ์ที่มีความหลากหลายเป็นต้น ขั้นที่สี่ ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่ ผู้เรียนและผู้สอนร่วมร่วมกันอภิปรายเนื้อหาในรายวิชา ผู้เรียนร่วมกันอภิปรายประสบการณ์ใหม่ สร้างผลสร้างผลงานกลุ่มแล้วก็ผลงานเดี่ยว โดยปฏิสัมพันธ์ออนไลน์ โดยร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่ การสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้ร่วมกันแบ่งปัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่ในขั้นตอนนี้ จะทำให้ผู้เรียนได้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของบทเรียน และเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง เพราะเขาจะเป็นผู้ที่แบ่งปันความคิดความรู้ความรู้สึกหรือประสบการณ์ใหม่ที่มีความท้าทายอีกยิ่งขึ้นค่ะ รูปแบบหนึ่งของนอกจากนี้เป็นการร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่ๆในเรื่องเดียวกัน ด้วยคำตอบหรือวิธีการที่มีความแตกต่างและความหลากหลาย ที่จะทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ความพิเศษความหลากหลาย ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลากหลายและกรอบความคิดหรือกำแพงใจว่าคำตอบที่ถูกไม่ได้เป็นแค่คำตอบเดียวจะเกิดการยอมรับการแตกต่างทางความคิด ความรู้ความรู้สึกหรือประสบการณ์ ซึ่งสร้างสีสันแห่งการเรียนรู้ทำให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างกว้างขวางและก็ลึกซึ้งค่ะ ขั้นตอนที่ห้า แบ่งปันแลกเปลี่ยนการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ผู้สอนเปิดโอกาสให้กลุ่มของผู้เรียนได้มาพูดคุยและแลกเปลี่ยนถึงแผนการดำเนินการ ผู้เรียนทำกิจกรรมกลุ่มแบ่งปันและแลกเปลี่ยนกิจกรรมจากการปฏิบัติจริง ผู้เรียนนำเสนองานกลุ่มในขั้นตอนออนไลน์ และปฏิสัมพันธ์ออนไลน์ โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากปฏิบัติจริง ทำให้เกิดประสบการณ์ตรง จึงทำให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างคงทน เป็นการเรียนรู้ที่มีความรู้ได้ด้วยตนเอง ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ประกอบการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง โดยมีการ ครูผู้สอนหรือโค้ชชิ่งด้วยการตั้งคำถามปลายเปิดหรือการให้ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมการสร้างสรรค์สร้างแรงบันดาลใจหรือจะทำให้ผู้เรียนสามารถแก้ปัญหาหรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ได้ดียิ่งขึ้นในโจทย์ สถานการณ์หรือบริบทที่ท้าทายมากยิ่งขึ้น อีกทั้งสามารถยังได้ร่วมเรียนรู้ผลงานจากการปฏิบัติจริงของเพื่อนสมาชิกกลุ่มอื่น ได้แก่ แง่คิดและมุมมอง การวางแผนการการดำเนินการ วิธีคิดและการสร้างสรรค์ผลงานและอีกมากมายค่ะ และได้เรียนรู้ผลงานการสร้างสรรค์ที่หลากหลาย เป็นการต่อยอดความคิดในอีกระดับหนึ่ง คือ ความสามารถในการคิดระดับการประเมินค่า สามารถตัดสินใจได้ว่าผลงานของเพื่อนเป็นอย่างไรและดีอย่างไร ถ้าจะทำให้ดียิ่งขึ้นควรทำอย่างไร สามารถให้ข้อคิดนี้เพิ่มเติมได้อย่างสร้างสรรค์ ขั้นที่หก ประมวลสรุปผลกลั่นองค์ความรู้ ผู้สอนและผู้เรียนร่วมอภิปรายและประมวลสรุปผลกลั่นการเรียนรู้ และร่วมกันแลกเปลี่ยนประมวลผลการเรียนรู้ ที่เพื่อนจะสะท้อนผ่านตัวอักษร หรือคลิปวิดีโอที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ ผ่านคำพูดหรือคลิปวิดีโอที่ถ่ายทอดความรู้ แววตา น้ำเสียง ภาษากาย จะล้วนส่งเสริมการเรียนรู้ในการปฏิบัติประมวลสรุปผลกลั่นองค์ความรู้ให้ลึกซึ้งได้ยิ่งขึ้น นอกจากนี้การที่ผู้เรียนได้เรียนรู้ประมวลสรุปผลการเรียนรู้จากเพื่อนในสมาชิก จะช่วยส่งเสริมทักษะการคิดขั้นสูงในในการคิดอีกด้วยค่ะ ระดับการประเมินค่าสามารถประเมินได้ว่างานเขียนของเพื่อนนั้นมีคุณภาพอยู่ในระดับใด ลึกซึ้งเพียงใด น่าประทับใจอย่างไร และอีกมากมาย อิมทิก Model ช่วยเติมเต็มความสุขความภาคภูมิใจให้กับผู้เรียน มีหลักพื้นฐานที่สำคัญของการจัดความรู้และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เน้นการสร้างแรงจูงใจ นำจริยธรรมมาใช้อย่างกลมกลืนด้วยการให้ความรู้สึกน่ารู้ ให้ความรู้สึกนำรู้และสู่ความประสบเดิม นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จากนั้นเชื่อมโยงจากประสบการณ์ใหม่ได้ต่อยอดความรู้ การปฏิบัติจริงที่มีความท้าทาย เกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืน ผ่านการประมวลสรุปผลกลั่นองค์ความรู้ สรุปเลยก็คือ เอ็ม ที Model รูปแบบการเรียนที่เหมาะสมกับการนำมาประยุกต์ใช้และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งในชั้นเรียนและการจัดกิจกรรมเรียนรู้ออนไลน์ เนื่องจากเป็นรูปแบบที่เน้นผู้เรียนเป็นสิ่งสำคัญ เน้นการปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียน การสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ช่วยแก้ปัญหาการไม่อยากเข้าเรียนในชั้นเรียนของผู้เรียน อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้สะท้อนความคิด ความรู้ ความรู้สึกหรือประสบการณ์ได้อย่างอิสระ เกิดการเรียนรู้ที่กว้างขวางและลึกซึ้ง เติมเต็มความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ กระตุ้นให้ผู้เรียนอยากที่จะพัฒนาตนเอง เข้าไปสู่ระดับที่คิดและก็เขียนเชิงสังเคราะห์ รวมถึงได้พัฒนาไหวพริบ ปฏิญาณความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่สร้างแรงบันดาลใจ ในการเรียนรู้ที่และก็ส่งเสริมทักษะชีวิตได้แก่ การรับรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น การสร้างสัมพันธภาพที่ดีและการสร้างแรงบันดาลใจในการในในผู้เรียน การจัดการกับอารมณ์และความเครียดด้วยการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์เป็นต้น เอ็ม ที Model ประกอบด้วย หก ขั้นตอนที่ได้ที่ได้แก่ เตรียมความพร้อมก่อนเรียน การสร้างแรงจูงใจการเรียนรู้ การถ่ายทอดและประสบการณ์เดิมร่วม ถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่ แบ่งปันแลกเปลี่ยนการเรียนรู้และปฏิบัติจริง ประมวลผลการองประมวลสรุปผลการองค์ความรู้ และ หก องค์ประกอบได้แก่ เทคโนโลยี ความรู้เพื่อการจัดความรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ ผู้สอน ผู้เรียน ถัดไปเป็นการเกริ่นนำ การเตรียมการต่างๆ ก่อนเข้าสู่การนำ เอ็ม ที Model ทั้ง หก ขั้นตอน ไปใช้ประยุกต์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ และตะลุยด่านมหัศจรรย์และตะลุยด่านมหาสนุกตลอด สาม วันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา บทที่สอง ขุมพลังของสมาชิก จากการบ้านที่ผู้เรียนได้ทราบล่วงหน้าคือการบันทึกอารมณ์ สอง สัปดาห์ ด้วยการระบุกิจกรรมและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาในรูปแบบฟรีสไตล์ แล้วแต่สมาชิกจะ create สร้างสรรค์ พอครบ สอง สัปดาห์ สมาชิกจะนำผลงานที่โพสต์ไปไว้ที่อัลบั้มแอปพลิเคชัน ไลน์ ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ ตอนตะลุยด่านมหัศจรรย์ หลังจากผู้เรียนได้นำการบันทึกอารมณ์ที่ได้บันทึกไว้ตลอด สอง สัปดาห์แชร์ในอัลบั้มกลุ่มไลน์ ซึ่งเป็นการสะสมขุมพลังของสมาชิก หลังจากนั้นผู้สอนได้ให้การสะท้อนกลับไปในเชิงบวกเกี่ยวกับตารางบันทึกอารมณ์ การเตรียมการสำหรับการเตรียมการ การวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ เป็นได้อย่างสร้างสรรค์ตอนตะลุยด่านมหัศจรรย์ เพื่อส่งเสริมทักษะที่สำคัญของผู้เรียน คือการออกแบบนวัตกรรมเทคโนโลยี สื่อดิจิทัล สื่ออิเล็กทรอนิกส์ สื่อมัล มัลติมีเดียที่มีพื้นฐานหรือหลักการสำคัญคือจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ แปลกใหม่ น่าสนใจ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา กลางเดือนมีนาถึงเดือนกลางเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนปกติ มาการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการใช้แอปพลิเคชันการสอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ ได้อย่างสร้างสรรค์คือ แอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นแอปพลิเคชันที่สนับสนุนกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ได้อย่างสร้างสรรค์ ได้อย่างราบรื่น ไม่มีสะดุด ตอบโจทย์แล้วก็เหมาะสมกับเนื้อหา และก็กิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมในกิจกรรมการเรียนรู้ ตอบโจทย์ในด่านมหัศจรรย์ และตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน ส่วน Zoom Google Meet Google Meet และก็ผู้สอนให้กับรายวิชาการศึกษาอิสระ ก่อนที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ ตอนตะลุยด่านมหัศจรรย์ โดยใช้รูปแบบ เอ็ม ที Model ในขั้นตอนที่หนึ่ง การเตรียมความพร้อมก่อนเรียนรู้ ขอย้อนกลับไปยังเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เพื่อให้ผู้อ่านได้เข้าใจบรรยากาศ รวมถึงการเตรียมการก่อนเริ่มเรียนรู้ออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้เรียนหรือนักศึกษาระดับปริญญาโท เรียนรู้กับผู้สอนเป็นวิชาที่สอง โดยยังไม่เคยเจอหน้ากันแบบ face to face ในชั้นปกติ แต่พบกันออนไลน์ในวิชาแรก ครูผู้สอนได้สร้างกลุ่มและก็เชิญสมาชิกเข้ากลุ่ม ไลน์ แยกกันคนละห้องกับวิชาแรกในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ในการเรียนรู้ที่ผู้เรียนไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนในชั้นเรียน แต่มาพบกันเป็นวิชาที่สองในการเรียนรู้ออนไลน์ นั่นเป็นโจทย์ที่ทำให้มีความท้าทายมาก ครูผู้สอนได้เตรียมสิ่งใดดำเนินการอย่างไร ช่วงนี้ขอผู้อ่านย้อนรอยถึงการเตรียมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์แบบประสานเวลาผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แชทไลน์ สติกเกอร์ หรืออัลบั้มไลน์ YouTube Edmodo ได้ สรุปแล้วก็คือ สิ่งสำคัญประการแรกก่อนการจัดการเรียนรู้ออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ ตอนตะลุยด่านมหัศจรรย์ เป็นวิชาที่สองคือ การสร้างความพร้อมก่อนการเรียนรู้ออนไลน์ของผู้เรียน โดยเฉพาะความพร้อมในการเรียนรู้ การสะสมขุมพลังหรือการบ้าน และการ และความพร้อมทางด้านจิตใจ ความคุ้นเคยกับผู้สอน ซึ่งสิ่งที่ผ่านได้เจอกันแบบออนไลน์เพียงแค่ สาม วัน ครั้งนี้จะเป็นการเจอกันแบบออนไลน์เป็นวันที่ สี่ วันที่ ห้า และวันที่ หก สำหรับแอปพลิเคชันที่ผู้เรียนสะดวกในการใช้งาน รวมถึงความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่รองรับได้อย่างเหมาะสมกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ได้อย่างสร้างสรรค์นั้นก็คือ แชทไลน์ ในการส่งเสริมให้ผู้เรียนและผู้สอนมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างทั่วถึง บรรยากาศการเรียนรู้เป็นไปในเชิงบวก ผู้เรียนมีความสุขสนุกกับการเรียนรู้ กิจกรรมที่มีความหลากหลาย สามารถนำ เอ็ม เทค Model มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ได้อย่างอย่างดี ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดประสบการณ์เรียนร่วมได้อย่างลงมือปฏิบัติจริง เกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย ตามกรวยประสบการณ์ เอ็ดการ์เดลค่ะ ดิฉันขอจบสรุปบทที่หนึ่งและบทที่สองเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ